สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาใช้โปรแกรม CCT Truss หนึ่งจุดเก้า แล้วก็โปรแกรม CvET Frame หนึ่งจุดสอง นะคะ ในการวิเคราะห์ Truss ค่ะ เราจะเปรียบเทียบ สอง โปรแกรมนะคะว่าจะได้ค่าเดียวกันไหม ถ้าเราใช้โจทย์เดียวกันค่ะ อย่างแรกเราจะเริ่มจากใช้โปรแกรม CCT Truss ก่อนนะคะ เราก็จะใส่ข้อมูลได้เลยค่ะ อืม โจทย์ก็จะอยู่ข้างบนขวามือนะคะจำนวนจุดต่อมีทั้งหมด ห้า จุดค่ะ ชิ้นส่วนก็จะมี เจ็ด ค่ะของหนู แล้วก็หน้าตัดมี สอง ค่ะ ก็พิกัดจุดต่อนะคะ จุดที่หนึ่งเป็น ศูนย์ ศูนย์ ถูกแล้วค่ะ จุดที่สองก็จะเป็น x เป็น หกค่ะ y เป็น ศูนย์ จุดที่สาม x เป็น สิบสอง ค่ะ y เป็น ศูนย์ ก็จุดที่สี่ x เป็น สาม y เป็น สาม ค่ะ จุดที่ห้า x เป็น เก้า y เป็น สาม ค่ะ ต่อไปเป็นจุดยึดรั้งนะคะ จากโจทย์จะเป็นจุดที่หนึ่งกับจุดที่สามค่ะ จุดที่หนึ่งจะเป็น hinge นะคะใส่ไป หนึ่ง หนึ่ง ก็จุดที่สามเป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง ค่ะ ต่อไปชิ้นส่วนนะคะ เป็น หนึ่ง ไป สอง สอง ไป สาม สาม ไป ห้า ห้า ไป สี่ สี่ มา หนึ่ง แล้วก็ สอง ไป สี่ ก็ สอง ไป ห้า ค่ะ ส่วนหน้าตัดเราจะให้หน้าตัด หน้าตัดแนวราบนะคะ เป็นหน้าตัดที่สองค่ะ หน้าตัดแนวราบก็จะมี หนึ่งไป สอง สองไป สาม แล้วก็ ห้ามา สี่ กดตกลงค่ะ แล้วก็จะเป็น อืม ค่าโมดูลัสนะคะ ค่า E เป็นสองคูณสิบกำลัง หก ค่ะ ก็พื้นที่หน้าตัดนะคะ พื้นที่หน้าตัดที่ หนึ่ง จะเป็น สี่ร้อย ค่ะ พื้นที่หน้าตัดที่ สอง จะเป็น สองร้อย ค่ะ ต่อไปเป็นน้ำหนักบรรทุกที่จุดต่อ ของหนูอยู่ที่จุดที่ สอง นะคะ แกน y เป็นลบสองไปแล้วก็วิเคราะห์เลยนะคะ เริ่มก็แรงภายในชิ้นส่วนเอ่อตรงนี้ค่ะ นี่จะมีรูปที่ได้ออกมานะคะ จะได้เป็นเท่านี้ค่ะ แล้วต่อไปเราก็จะมาทำโปรแกรม CvET Frame นะคะ ใช้โจทย์เดียวกันเลยค่ะ ใส่ข้อมูลเหมือนเดิมเลยนะคะ Number of node มี ห้า Number of element มี เจ็ด Material set สอง โอเค ก็จะเป็น Node coordinate นะคะ จุดที่ หนึ่ง เป็น ศูนย์ ศูนย์ จุดที่ สอง เป็น x x เป็น หก y เป็น ศูนย์ จุดที่ สาม x เป็น สิบ สอง y เป็น ศูนย์ จุดที่ สี่ x เป็น สาม y เป็น สาม จุดที่ ห้า x เป็น เก้า y เป็น สาม นะคะโอเคไปของหนูก็จะเป็นจุดที่ หนึ่ง กับจุดที่ สาม เป็น hinge นะคะ ก็ใส่ หนึ่ง หนึ่ง ก็ ศูนย์ จุดที่ สาม ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ กดโอเคค่ะไปเรามาใส่ก่อนนะคะ Material Properties ค่ะ เราจะเปลี่ยน A นะคะ เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์สอง ค่ะ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ element connectivity นะคะ จาก หนึ่ง ไป สอง สอง ไป สาม สาม ไป ห้า ห้า ไป สี่ สี่ ไป หนึ่ง ก็ สอง ไป สี่ สอง ไป ห้า แล้วเราก็จะให้พื้นที่หน้าตัดราบนะคะ เป็น material set ที่ สอง ค่ะ เหมือนกันเหมือนเดิมเลย ก็ ห้าไป สี่ ไป สอง กดโอเค เสร็จแล้วนะคะก็กด อืม model load อยู่ที่จุดที่ สอง เป็นลบ สอง โอเค element load ไม่มีนะคะ อืม อืม ครบแล้ว เสร็จแล้วก็กด analyze start แล้วเราก็จะกด axial force ค่ะ จะได้ค่าออกมา ได้ออกมาตามนี้เลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับโปรแกรม CCT Truss จะได้ค่าออกมายังไม่ตรงนะคะ เราก็เลย จะลองไปเปลี่ยนค่า อ่า ค่า I ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนดูก่อนนะคะ ให้มันเข้าใกล้ศูนย์มากที่สุดค่ะ แล้วเราก็กด วิเคราะห์ออกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า จะได้ค่าออกมา เท่ากันแล้วนะคะกับโปรแกรม CCT Truss อันนี้จะเป็นตอนแรกนะคะที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนค่า i แต่พอเราลองเปลี่ยนค่า i ให้เข้าใกล้ศูนย์มากที่สุดแล้วก็จะได้ออกมาเป็นค่าที่เท่ากันเลยค่ะ ก็โปรแกรม CvET Frame นะคะ สามารถใช้วิเคราะห์โปรแกรมเอ๊ยสามารถใช้วิเคราะห์ Truss ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ค่า i ที่เข้าใกล้ศูนย์มากที่สุดค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการพูดเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ